นี่ผมจะไปเดินที่เกาะสมุยเพราะผมตั้งใจไว้ว่า ในชีวิตนี้ก่อนจะจากโลกนี้ไปจะแสดงความเคารพธรรมชาติที่เกาะสมุยซึ่งเป็นผู้ให้กำเนิดเกิดชีวิตผม3รอบแล้วก็จะได้ถือว่าภารกิจในชีวิตนี้สมบูรณ์แล้วไปเดินรอบที่1มา1รอบแล้วพอเดินไป1รอบพักพวกเพื่อนฝูงที่ไปร่วมเดินกับผมหรือไปแอบเดินก็แล้วกันเพราะตอนแรกผมไปแอบเดินหวังจะเดินคนเดียวแต่มีคนพอรู้ข่าวเขาก็ไปเดินด้วยก็บอกเอ๊ะเดินอย่างนี้มันก็ดีเหมือนกันเขาเลยบอกรอบที่2นี่อย่าเพิ่งรีบเดี๋ยวเขาจะขอ จัดการเดินรอบที่2ให้ประมาณนี้เดี๋ยวผมจะไปเดินรอบที่2วันที่1เมษายนครั้งนี้เดิน39วันผมไม่ได้มีความหมายอะไรในเชิงที่จะบอกเป็นความคาดหวังเลยนะครับผมเป็นแต่เพียงแค่เดิน และผมก็เดินนะครับแต่มีคนก็คาดหวังกับผมเยอะว่าการเดินของผมนี่มันน่าจะมีอะไรที่มันเป็นความหมายที่ดีๆให้ได้เรียนรู้ผมบอกเป็นหน้าที่ของท่านที่จะเรียนรู้ผมแค่ทำหน้าที่ที่จะได้เดินและถ้าผมเดินครบ3รอบผมก็มีความสุขเป็นล้นพ้นแล้วที่ผมจะได้ทำกิจอันยิ่งใหญ่ คำว่ากิจอันยิ่งใหญ่ก็คือกิจที่จะแสดงความคือการแสดงความเคารพนี้เป็นเรื่องใหญ่นะครับในความหมายของผม เพราะฉะนั้นเพียงแค่เราทรุดตัวลงคารวะใครสักคนหนึ่งก็เป็นเรื่องใหญ่ไม่ใช่น้อย เพราะนั่นคือใจของเราได้น้อมไปลงที่จะคารวะ ทีนี้ที่บอกสิ่งนี้ในความหมายก็คือผมเข้าใจว่าการกระทำแบบที่ว่านี้การกระทำที่เราไม่ได้คาดหวังผลอะไรที่ลึกลับซับซ้อน แต่เป็นคาดหวังว่าเราจะได้ทำ เราจะได้ทำ เพราะสิ่งที่มันเป็นความหมายที่ทำให้เราไม่สามารถ สัมผัสแสงสุดท้ายที่งดงามได้ เพราะเรามีความอยาก ความต้องการในผลของการกระทำและความอยากความต้องการในผลของการทำมันจะมากดทับ ให้รู้สึกหวั่นไหวว่าจะได้ผลตามที่เราอยากได้ไหม ความหมายที่สำคัญนะครับความหมายที่สำคัญผมเข้าใจว่าในปัจจุบันพอเราไม่ได้คิดถึงอนาคตอยู่กับปัจจุบันก็มีความสุขที่ได้ทำแค่นั้นก็จบ และพอเรามีความสุขที่ได้ทำผมเข้าใจว่าชีวิตของเราเนี่ยมันมีความงดงามอยู่ในตัวของมันเองแล้วขอให้มีชีวิต และการขอให้มีชีวิตเนี่ยนะครับมันมีความหมายก็ว่าเรื่องปัจจุบันนี้เท่านั้นนะครับไม่ได้หวังจะมีชีวิตในวันพรุ่งนี้แต่วันนี้เรามีชีวิตอยู่และเรามีความหมายของความรู้สึกแบบนี้อยู่ภายในและความรู้สึกที่เรามีความสุขที่ได้ทำกิจกรรมณขณะปัจจุบันนี้ผมเข้าใจว่านั่นคือแสงที่งดงามที่ส่องเจิดจรัสอยู่ในใจของแต่ละท่านแต่ละคนไม่มีประเด็นเลยนะครับความตายซึ่งเป็นเหตุการณ์เป็นเรื่องอนาคต อย่าไปทำให้มันมีความหมายอะไรมากมายนัก ปัจจุบันเรายังมีชีวิตอยู่เพราะฉะนั้นมีความสุขกับชีวิตที่มีอยู่มีความ ดีความรู้สึกดีกับสิ่งที่มันมีอยู่นะครับและตรงนั้นนะครับคือความหมายที่สำคัญ